นครสวรรค์มีอุบัติเหตุสลดใจจริงๆเกิดขึ้นกับมอเตอร์ไซค์เพราะขับมาแล้วเสียหลักไปชนท้ายกับรถเก๋งแล้วก็ถลายออกไปครับ
ค่ะ
แล้วจังหวะที่18ล้อมาพอดี
อืม
ทับซะโอ้โหคุณผู้ชมน่าตกใจมากไปชมครับ
โอ้
โอ้ คนร้องเลยอะ
น่ากลัว
ฮะ
แล้วคือคนก็ยืนอยู่แถวแถวริมถนนต้องกระโดดหนีอ่ะโอ้โอ้โอ้
เนี่ยโอ้โหแล้วรถพ่วงมันตกกระโดดเลยทับไปอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ใช่แล้วเขาไม่สามารถเบรกได้ทันทีด้วยนะโอ้
ใช่ใช่ โอ้น่าตกใจนะถนนคือจริงๆดูทรงไม่น่าจะเกิดนะ
ค่ะ เพราะถนนอันเนี้ยมันเป็นแหล่งชุมชนมันไม่น่าขับรถเร็วไงคะ
ใช่ครับแล้วจังหวะที่ไปสะกิดท้ายรถเก๋งเท่านั้นเองนิดเดียวฮะ
นิดเดียวแต่มันล้มผิดฝั่งไงไปล้มฝั่งขวาไง
ใช่ เสียหลักเลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ค่ะ
นะครับคือรถเก๋งข้างหน้าเขาชะลอนะฮะเหมือนกับพยายามจะมอเตอร์ไซค์ก็เลยพยายามจะเบี่ยงออกขวาไม่พ้นก็เลยจิ้มเข้าไป
ค่ะ อืม
นี่คือถนนสายชุมแสงนครสวรรค์หน้าวัดทับกฤษกลางนะครับอยู่ที่อำเภอชุมแสง
ค่ะ
เนี่ยฮะเมื่อเช้านี้เองนะครับผู้เสียชีวิตคือคุณสมศักดิ์ทิมพูนวัย 42 ปี
ค่ะ
นะฮะมอเตอร์ไซค์ถูกลากไปไกลประมาณเกือบ 40 เมตรได้ คนเห็นเหตุการณ์เล่าว่าผู้ตายก็ขี่มาทางตรงในชุมชนแต่มาเร็วแล้วก็พุ่งชนท้ายรถเก๋งที่ชะลอตามคันหน้านะครับแล้วก็เสียหลักเจอรถพ่วงสวนทับ คนขับรถเก๋งชื่อคุณชวลิตแกตกใจอยู่ฮะ
ค่ะ
แกบอกกำลังขับตามรถคันหน้าอยู่ไม่ได้ขับเร็วด้วยนะฮะแต่คันหน้าเขากำลังจะเลี้ยวซ้ายก็เลยชะลอความเร็วลงแล้วเหตุการณ์นี้มันไม่คาดฝันจริงๆส่วนคนขับรถพ่วงคุณอุบลอันนี้ก็ตกใจไม่แพ้กันบอกผมก็มาเรื่อยๆของผมเนี่ยช่วงเกิดเหตุเห็นแล้วนะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นข้างหน้าแต่มันแบบมันแวบเดียวเลย รู้เพียงว่ามีมอเตอร์ไซค์ล้มมาหานะฮะ จังหวะนั้นก็เหมือนกับมันก็ยังเบรกไม่ได้อะครับขับรถเลยไปนิดนึงเห็นละ มีคนนอนเสียชีวิตอยู่
อืม
เขาเองก็ยืนรอมอบตัวกับตำรวจในจุดเกิดเหตุนะครับไปตรวจแอลกอฮอล์ก็ไม่พบว่ามีปริมาณแอลกอฮอล์เลยคือเขาขับตามปกติจริงๆฟังดูครับ
แล้วก่อนหน้านั้นนะพี่เห็นไหมว่า ข้างหน้าเราเกิดอะไรขึ้นนะครับ
เห็นตอนถึงจนตัวแล้วแบบหน้ารถเลย เห็นที่เห็นนะเพราะชนกันตรงหน้ารถพอดี
แล้วพี่มาความเร็วเท่าไหร่พี่รู้
เร็วก็น่าจะประมาณไม่เกิน40เพราะว่าเขาวิ่งตามกันมา
พี่จะไปไหนนะ
ไปเอาหินนครสวรรค์
อ๋อ
ตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาใครเลยครับเพราะอะไรครับเพราะว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ
ข้างหน้าเราเกิด
ค่ะ
ดูแล้วอาจจะมีข้อกล่าวหามีทำให้ผู้อื่นเสียชีวิตโดยไม่ได้เจตนาอะไรแบบนี้แต่ตำรวจเขาก็ยังสอบอยู่นะครับ
อืม ค่ะ คุณผู้ชมคะ